นี่เลย
อันนานามูตู้
อ่านี่ก็ไม่ดุเลย
มา อันนี้เพิ่นแจ้งอ่ะอีหลายับออกจากเอื้อยก่อน
ผมเพิ่นสิญาติเอื้อยเลย
อืมเบิ่งเล่าโลดแล้วแล้วฉีดยาคุมแล้วเล่าอันนั้นเนี่ย
อ้วนเนาะ
เห็นบ่ แม่น เราเป็นตาซัง แล้วก็บ่ใครกินข้าวเด้แล้วก็บ่ขี้ห่วม เนี่ยซุมนี้ฮู้ บ่ใครบ่มันบ่ใครขี้ห่วมคืออยู่ทุ่งนาอยู่ทุ่งนานี่เป็น เป็นหมาบ้านเฮา เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเก่ง
ครับ
จ้าอีหลาเอาหยัง อีหลาสิเอาหยัง
มึงยายทุมหยอกน้องมูตู่ก่อนพี่น้องเวลาไปขายของแป๊บนึง
อีหลาสิเอาหยัง หึ โอ้ยน้ำลายก็ไหลน้ำลายก็ไหล น้ำลายก็ไหลน้ำลายก็ไหล น้ำลายก็ไหลน้ำลายก็ไหล อีหลากินข้าวไปตื่นเช้ามานี่ หึ กินข้าวไปเอาขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ขนมนี่มันก็ อันอีเลนะผมโจกออกไง
ครับ
ขนม กินดี
โอ้ยก็ไปซุ่นโทรศัพท์แม่ละให้
ตรงนี้ล่ะกินกินไหมนี่
กินแต่ว่าบ่บ่เราบ่อัน เราบ่แบบว่า
บ่อัน
ส่วนลวดแหม
ครับ เอาให้จะค่อยกินเนาะ
แมน
ท่าน
นอกจากสิหนีหมดทุกคนเลยล่ะค่ะเหลือแต่เราผู้เดียวเราค่อยกิน
ครับ
อันนี้กินเป็นตัวอย่างหมักแอปเปิลก็กินน้ำแข็งก็กินหมักแตงโมก็กิน
เฮ้ แม่นท่านท่านนี่ท่านนี่ยอมรับเลยกิน
หูเรื่องพร้อมเอิ้นกลับขึ้นมากะกลับ
เก่งครับ
บ้าหยอกพร้อม
แม่น ครับผม
ขอบคุณครับ ขอให้ขายของดีๆนะเอากับข้าวให้หนูกินขนมแซนด์วิชวันนี้ได้กินแซนด์วิชเลย <laughs> อีหลาโชคดีเห็นบ่ เมื่อนี้ได้กินแซนด์วิชเนี่ยเนาะ ขายของดีๆนะคะ
ครับผม
<laughs> อีหลานั่งลงอีหลานั่งลง อย่าเข้าไปใกล้เอื้อยอย่าเข้าไปใกล้เอื้อยเอื้อยสิ กัด อย่าเข้าไปใกล้น้องน้องสิกัด น้องสิกัดน้องสิกัดน้องสิกัด อย่าไปเฮ็ดโทรศัพท์แม่มันสิพัง อื้อมันได้กินแซนด์วิชอย่างดีเลยเนาะหมูหมูหมู หมูหมูเอ้ยได้กินขนมแซนด์วิชอย่างดีเลยเนาะเอ้ย